วันนี้ก็ผักอีกแล้วเหรอลูก
แม่กินผักก็ถูกแล้ว เพื่อสุขภาพของแม่นะ
ตัวเอง
น้องดาววีคิดสมาย
เอากับข้าวมาวางหรือยังเขาหิวแล้ว
หยกเตรียมเอาไว้แล้ว มากินได้เลย กินเลยเดียว
เก็บจานไปล้างด้วยนะตัวเอง เดี๋ยวเขาขึ้นไปเล่นเกมข้างบนก่อน
เดี๋ยวก่อนตาเดียว
มีอะไรแม่
อยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนสิ อย่าเพิ่งขึ้นไปเล่นเกมเลยนะ
ไม่เอาอะแม่ แม่อยู่กับสะใภ้แม่ไปแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก
เรียกเดี่ยวเขาไว้ทำไม ไม่อยากอยู่กับหนูเหรอ ได้ งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกินข้าว
โยกลูก
เอาจานไปล้างได้แล้ว แม่ แม่ทำอะไรอะ่ะ หนูบอกแล้วใช่ไหมว่ากับข้าวพวกนี้มันซื้อมาแพง แม่กินข้าวกับผักต้มแค่นั้นแหละพอแล้ว
โยกทำไมหนูทำกับแม่แบบนี้ล่ะลูก ก่อนแต่งงานหนูไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ค่าใช้จ่ายนับวันมันก็ยิ่งสูงขึ้นนะแม่ ถ้าประหยัดค่าข้าวของแม่ได้คนหนึ่ง หนูก็จะได้เอาเงินไปใช้อย่างอื่นได้ไง เข้าใจหรือยังแม่
แม่จะไปฟ้องตาเดี่ยวว่าหนูทำแบบนี้กับแม่
ฟ้องเดียวเหรอ <laughs> โถแม่ วันวันหนึ่งลูกชายแม่เคยสนใจแม่ที่ไหน ล้างให้เรียบร้อยนะแม่ แล้วก็ไปซักผ้าต่อด้วย ถ้าแม่ไม่ทำ เย็นนี้อดข้าว
โยกแต่หนูให้แม่อดข้าวมาหลายวันแล้วนะลูก
ช่วยไม่ได้ ก็แม่อยากทำให้หนูไม่พอใจทำไมล่ะ
โยกโยกโยกลูก
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้ามาทำอะไรเหรอจ๊ะ
หนูเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างๆบ้านคุณป้านะคะ เลยเอาขนมจีนน้ำยามาฝาก
ขอบใจนะจ๊ะหนู
ใครอะแม่
ฉันเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะคะ เอาขนมจีนน้ำยามาฝาก
ขอบใจ
ฉันเพิ่งมาอยู่แถวนี้ ยังไม่รู้จักใครมากนัก ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อืม ได้ ไปแม่ เข้าบ้าน
เออ
ไปสิแม่
จ้ะจ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันปวดท้องนะคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำบ้านคุณได้ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณป้า พาหนูไปหน่อยนะคะ
เฮ้ย นี่เธอ
คุณป้าคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณป้า เล่าให้หนูฟังหน่อย
ช่วยป้าด้วยนะหนู ลูกสะใภ้ป้าเขาไม่ชอบป้า เขาบังคับให้ป้ากินแต่ผัก น้อยก็น้อย หิวก็หิว ส่วนลูกชายป้า เขาก็ไม่เคยสนใจป้าเลย
จริงเหรอคะคุณป้า
จริงลูก
โกหกอีกแล้วนะแม่ เจอใครก็พูดไปทั่ว ว่าหนูให้กินแต่ผัก ใครจะไปทำกับแม่ได้ลงคอล่ะ คุณคะ แม่เขาก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆแล้วค่ะ หลงหลงลืมลืมอย่าไปสนใจคำพูดคนแก่เลยนะคะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ แล้วคุณเป็นใครครับ
ฉันเป็นเพื่อนบ้านคุณนะคะ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
ใช่ค่ะ คุณเพื่อนบ้านเขาเอาขนมจีนมาฝากด้วยนะคะ
เหรอ ขอบคุณมากนะครับ
คุณเป็นลูกชายของคุณป้าเหรอคะ
ใช่ครับ ทำไมเหรอครับ
คุณเป็นลูกชายของคุณป้า แต่ทำไมคุณถึงไม่ดูแลแม่คุณให้ดีล่ะคะ
คุณเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้กับผม
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวคะ แม่เขาต้องไม่ชอบพวกเรามากแน่ๆเลยค่ะ ถึงขั้นพาคนอื่น มาด่าพวกเราในบ้านแบบนี้
นั่นสิแม่ แม่กล้าทำขนาดนี้ได้ยังไง
ไม่จริงเลยนะคะ คุณป้าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบที่ภรรยาคุณพูดเลยสักหน่อย
อะไร คุณจะหาว่าฉันโกหกเหรอ
ก็ใช่ไงคะ
งั้นถ้าแม่ไม่ได้พาคุณเข้ามา แล้วคุณเข้ามาในบ้านผมทำไม
ฉันเข้ามาเพราะว่าคุณป้าเขามาขอความช่วยเหลือจากฉัน เพราะภรรยาของคุณให้เขากินแต่ผักไม่เคยได้กินอาหารดีๆเลย เขากินข้าวไม่เคยอิ่มเขาหิวคุณเคยรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่จริง หยกเขาจะทำแบบนั้นทำไม หยกเขาดูแลแม่ดีจะตาย
ใช่ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นกับคุณแม่นะ
ทำไมคุณถึงเชื่อภรรยาคุณมากขนาดนั้นล่ะคะทำไมไม่เชื่อคุณแม่คุณบ้าง ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไร งั้นฉันทำเอง ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฉันขอเอาผิดพวกคุณทั้งสองคน ที่ปล่อยให้คุณแม่ของคุณต้องพบเจอกับความทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
นี่ เธอเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่ามาขู่กันเลย แกก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่ปลอมๆนะสิ
ปลอมไม่ปลอม พวกคุณก็รอรับหมายศาลก็แล้วกันค่ะ ไปกันเถอะค่ะคุณป้า
แม่ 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 แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะผมลูกแม่นะแม่ต้องช่วยผมสิ
เดี๋ยวลูก ตอนที่แม่ขอให้หนูช่วย หนูก็ไม่เคยสนใจแม่เลย หนูไม่เคยฟังแม่ ฟังแต่เมียของหนู อย่างนี้ แล้วจะให้แม่ช่วยอะไรได้ล่ะลูก
แม่ หยก เป็นเพราะเธอแท้ๆเลยฉันถึงได้ซวยไปด้วย
มันก็เป็นเพราะเดี่ยวด้วยนั่นแหละ เป็นลูกภาษาอะไร ไม่เคยดูแลแม่ตัวเอง ให้หยกมาดูแลอยู่ได้
ก็เราแต่งงานกันแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลสิ
เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไร แม่ฉันยังไม่เคยดูแลเลย
ก็นั่นมันแม่เธอนี่ไม่ใช่แม่ฉัน
เฮ้ย พูดแบบนี้ฉันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะไปไหนคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
จะไปเก็บผ้า
ไม่มี
พ่อหนุ่ม
เอาลุง มีอะไรช่วยครับ
แถวนี้มีร้านข้าวไหมลูกลุงจะไปกินข้าว
แถวนี้ไม่มีหรอกครับลุง จะมีก็แต่นู่น หลังตลาดเลยครับ
อ้าวเหรอ งั้นไม่เป็นไรลูก
ลุง เอาข้าวเหนียวผมไปกินก็ได้ครับเมื่อเช้าผมเพิ่งกินขนมปังมา
ไม่เป็นไรหรอกลูกลุงเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับเอาไปเถอะ
ขอบใจนะลูก เออ หนูเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ลุงกินแบบนี้แล้วหนูจะเอาอะไรกินล่ะลูก
ไม่ต้องห่วงหรอกครับลุงผมมีของแล นี่ครับบักม่วง
ลุงเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยลูก
เอาไหมลุง
ตามสบายลูก
รปภ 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 รปภ
ครับคุณแบ๊ก มีอะไรครับคุณแบ๊ก
เห็นสายชาร์จโทรศัพท์ฉันไหมฉันจะคอคุยกับคุณออม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นก็ไปหาสิเว้ยเร็ว
ครับคุณแบ๊ก
เดี๋ยวถ้าฉันคอคุยกับคุณออมไม่ทันแกโดน
มีอะไรให้ลุงช่วยไหมพ่อหนุ่ม
มีลุงผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ มีไหมลุง
มี รอสักครู่นะลูก อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ก็โทรศัพท์มาสิลูก
3310 <laughs> ขุดมาจากสมัยพระเจ้าเหาเหรอลุง สมัยนั้นเขาใช้กระป๋องผูกเชือกกันใช่ไหมลุง
จะโทรศัพท์รุ่นไหนมันก็ใช้โทรได้เหมือนกัน
ไม่เหมือนโทรศัพท์ของผมซื้อมาเป็นหมื่น แต่โทรศัพท์ของลุงผมว่านะต้องแลกเศษเหล็กมาแน่ๆเลย
ถึงโทรศัพท์ของหนูราคามันจะเป็นหมื่นแต่ถ้าแบตมันหมดมันก็ไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็ก และที่สำคัญ ต่อให้โทรศัพท์แพงแค่ไหน 70% ของฟังก์ชันเราก็ไม่ได้ใช้หรอกลูก
เอาเหรอ โอ้ยโยโย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเอ๊ะ แล้วผมจะมาเสียเวลาอะไรกับคนใช้3310อย่างลุงเนี่ย เอาไว้นั่นแหละลุง เอาไว้ให้กิ้งกือมันมากิน
ระวังเถอะ อย่าทะนงว่าเป็นของแพงจะด้อยค่าคนอื่นยังไงก็ได้ เรือลอยอยู่บนน้ำได้ มันก็จมอยู่ใต้น้ำได้เหมือนกัน
เอาเหรอคุยกับกิ้งกือไปก่อนนะ3310บ๊ายบาย คุณออมครับผมขอความเมตตาอย่ายึดโรงแรมผมเลยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะนั่งคุกเข่าอยู่อย่างนี้ให้ขาเดี้ยงไปเลยครับ คุณออมต้องมาเห็นตอนนี้ครับ ว่าเข่าของผมมันกระแทกพื้นแรงขนาดไหน มันเจ็บเจ็บครับ
ออมเห็นใจนะคะ แต่ออมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
ออมจำเป็นต้องยึดโรงแรมนี้ค่ะ ตอนนี้คุณบีมกำลังรวบรวมเอกสารจากศาลเพื่อเอาไปแสดงกับคุณแบ็คค่ะ
อีก1 ชั่วโมงเจอกันนะคะ
ก็ได้ถ้าคุณออมใจดำทำกับประเวศได้ลงคอก็ตามใจ
ขอบคุณค่ะคุณประเวศที่เข้าใจ สวัสดีค่ะ
ผมไม่ยอมคุณง่ายๆหรอกคุณออม ฮัลโหลวอแวร์คนที่จะซื้อโรงแรมฉันมาหรือยังวะเพื่อน เฮ้ยจริงเหรอวะเพื่อน yes ขอบใจมากนะเพื่อนเดี๋ยวฉันแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แค่นี้นะเพื่อน
นี่คือเอกสารจากศาลเพื่อเข้ายึดโรงแรมนี้ค่ะ คุณประเวศ
รับไปสิคะ คุณประเวศ
ทำไมผมต้องรับ
ก็คุณประเวศจะได้รีบเซ็นไงล่ะคะ
ทำไมผมต้องเซ็น
จะได้จบขั้นตอนการยึดโรงแรมตามหมายศาลยังไงล่ะคะ
อ๋อเหรอ โอ้ยโยโย ตามคำสั่งศาลคุณจะสามารถยึดโรงแรมผมได้ก็ต่อเมื่อถึงเวลา 14:30 น.ซึ่งก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง30 นาที ช่วงนี้ คุณมาดูผมเต้นฆ่าเวลาก่อนดีกว่า ฮัมฮัม ฮัมฮัม สงสัยจะไม่ชอบงั้นเอาท่านี้กำลังดังในโซเชียลเลยท่าเอวผิว วู้ฮู้ ยาฮู ยาวไปยาวไป
พอเลย คุณจะเล่นอะไรเนี่ยคุณประเวศ
คิดจะยึดโรงแรมผมเหรอ ชาติหน้าตอนบ่ายๆเถอะ ผมชิงขายโรงแรมก่อนแล้ว <laughs> และผม ยังได้ส่วนต่างตั้ง3 ล้าน <laughs> อ้าวงงเด้งงเด้ งั้นขอเปิดตัวเจ้าของโรงแรมคนใหม่ Number now ลุง3310ขึ้นมาทำไมเนี่ย ลงไป เหลือเวลาอีกแค่10 นาทีผมจะโดนยึดโรงแรม
แล้ว3310มันไม่ใช่โทรศัพท์เหรอ
ใช่แต่มันเล่นโซเชียลไม่ได้ โทรหาท่านเจ้าของโรงแรมคนใหม่ดีกว่า
3310ถึงมันจะเล่นโซเชียลไม่ได้แต่มันจะดับอนาคตคุณได้
ไปไปคุยกิ้งกือไป เฮ้ยเสียงโทรศัพท์
ฉันขอยกเลิกการซื้อโรงแรม
ลุงเองเหรอครับที่จะมาซื้อโรงแรมผม
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ลุงครับลุง
คุณประเวศคะ
ครับ
ตอนนี้ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอเชิญคุณประเวศออกจากโรงแรมด้วยค่ะ
3310ดับอนาคตผมได้จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นเพราะ นิสัยของคุณเองค่ะ
โธ่
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง